ครับสวัสดีครับผมวัชรินทร์สนามครับพบกับเกมศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพไทยลีกสองระหว่าง ซี เค เอฟ ซี พบ อยุธยายูไนเต็ดครับ มาที่สนามศรีนครรำดวนสเตเดียมกันเลยครับที่จังหวัดศรีสะเกษ จังหวะแรกครับฟรีคิกมา โจดมาแล้วก็เป็นการสิทธิ์ยิง ยังติดเซฟ อยุธยายูไนเต็ดครับ เบอร์ยี่สิบแปดแล้วกันสิบวิทนากูล อยากไม่ได้ลูกแรกครับ ซี เค เอฟ ซี ดูภาพช้าครับแล้วก็นี่ครับมองออกมาก่อนแต่ว่าซีเกตจะเปิดมาแล้วกันสิทธิ์เทคเองยิงเองแล้วก็ติดเซฟ โอ้โหเกือบได้เลยครับดูครับผม ชัดเจนเลยว่าเอื้อมสุดมือครับ เกือบไม่รอดมาดูที่ต่อกันสิทธิ์กระชากยิงลูกนี้ยังติดเซฟ โอ้ยังเป็นกันสิทธิ์ธนากุลคนเดิมครับผมยังที่มีโอกาสครับดูครับ กระชากมายิง พับโอ้โห ติดเซฟผู้รักษาประตูครับสอง clean sheet แล้วยังไม่เสียนะครับสองลูกครับยังไม่เสีย clean sheet แรกครับผมอยุธยา มาต่อลูกเตะมุมตรงนี้คุณวิรโกกันสิทธิ์ว่าไงกันสิทธิ์เขี่ยบอลหนึ่งทีแล้วเข้าไปเรียบร้อยครับต่อหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซีเกเอฟซี กันสิทธิ์ธนากูล ดูครับสุดยอดจริงครับลูกนี้บอกเลยว่า ถือว่าเป็นกลุ่มฟีนาโกที่สุดยอดครับกองหลังไม่รู้กันจริงๆครับ ถือว่าศรีสะเกษเอฟซีในฤดูกาลนี้ก็ทำได้ดีนะครับอาจจะมีโอกาสขึ้นอยู่ไทยลีกหนึ่งก็เป็นได้นะครับ อือหือ ลูกเตะมุมเอสฟรีคิกลูกนี้โขกย่อแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับหลุดออกไป ยังได้อยู่นะครับ เป็นลูกที่สองของด้านศรีสะเกษเอฟซีครับ ถึงว่ายังยังไม่ตรงกรอบพอนะครับ ดูครับชิงมาสักข้าง มา ไหลมาเอาการลินลูกหนีเรียบร้อยครับเป็นการลินทาวศักดิ์ครับผมทำประตูเข้าไปได้ เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดซีเอฟซีขึ้นมาสองศูนย์แล้วนะครับตอนนี้สองศูนย์ครับ ดูลูกนี้ครับเป็น แล้วช่องกลางโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ถึงว่าสุดยอดจริงครับ การินทาวศักดิ์ครับผมมาดูลูกตัวไป มาต่อแล้วก็ชากมาลูกนี้โอ้โห ยัง โอ้โหสุดยอดครับ เป็นเบอร์สิบเอ็ดครับฝรั่งนะครับผมอ่านเป็นรู้ชื่ออะไรขออภัยครับดูครับ ดูครับ ดูจังหวะครับ ผ่านมา นี่ครับผมกระชากแล้วก็หลบกองหลังหมดแล้วก็ยิงเข้าไปแบบเรียบๆเลยนะครับผม ถือว่าเป็นการโอ้โหแล้วก็เป็นที่ดีครับที่ ผ่านกองหลังมาได้ถึงสามคนด้วยว่าโอเคมาอ่ามาดูทางด้านอยุธยายูไนเต็ดครับ ในโอกาสบ้าง ฉากมาริมเซตยิงเข้ากลางครับโอ้แต่ยัง สกัดออกไปได้ครับศรีเกษ เอฟ ซี ยังไม่เสียลูกตีใครแต่ครับดูจังหวะครับดูครับคลิกมา ยิงมาเอ้ามันออกหน้าต่างไปนะไม่ได้สกัดนะครับเข้าข้างทางไป มาดูศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับโผล่ขึ้นมาแล้วเจ้าเดิมเจ้าเก่ายิงติดเซฟ เป็นทางด้านเบอร์สิบเอ็ดครับยัง ไม่ได้ลูกที่สองของตัวเองนะครับ ถือว่าเลี้ยงมาแบบจ่อๆแล้วยิงแล้วยังติดเซฟของ ผู้รักษาประตูของอ่าลูกเตะมุมมา ขอขอโอ้โหติดเซฟ ยังอยู่ครับติดซ้ำลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห ดูครับลูกเตะมุมครับเราดูครับโขกมาอย่างเงี้ยยิงหยอดมาแล้วติดเซฟชุดขาดเกือบเข้าไปแล้วแล้วศรีสะเกษเคียวมาแล้วเป็นดูการซ้ำเข้าไปยังไม่ตรงกรอบ ป่าต่อครับมีอยุธยาเอาอีกแล้วยังเอายิงข้ามคานครับผมยัง ยังไม่ขาดคำ ดูครับปรับช้านี่ครับชิงมา ยิงติดเซฟลงชนคานแล้วซ้ำลูกนี้ข้ามคานไปไกลเลยครับดูครับ <laughs> ติดติดแขนนะติดแขนเบอร์ยี่สิบสี่พุทธศรีเกตอ่ะครับดูครับศรีเกต เอาครับเป็นการเป่าว่าเป็นยังไงครับหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับเป็นทางด้านศรีเกษ เอฟ ซี ชนะอยุธยายูไนเต็ดไป
สามประตูต่อศูนย์ครับ
โอเคครับสำหรับทุกคนที่อยากชมผมพากย์อีกก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ ผมหัดพากย์นะครับได้อะไรผิดพลาดอะไรขออภัยอภัยด้วยครับกับผม domDip ครับในช่อง domDip ว่าที่สนามลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามคลิปสนุกๆของพวกเราได้ก่อนใครที่ YouTube ช้างศึกกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ